แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับกับเกม RainCheck อี พี ที่ เจ็ด กับผม PP_Sannel คือจากคลิปก่อนนะเป็นว่าตัวเราน่ะอะไรนะได้รับข้อความปริศนาที่มาจากมือถือของเรา ซึ่งในนั้นมีรูปภาพที่เราโดนแอบถ่าย ซึ่งไม่รู้ว่าตอนไหน แล้วก็มีข้อความแปลกๆที่บอกว่าให้เราไปสถานที่แห่งอะไรนะ ที่ใดที่หนึ่งนี่แหละ ซึ่งในนั้นน่ะด้วยความที่เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี แต่นะก็ได้อะไรนะ การช่วยเหลือจากลูแล้วก็เพื่อนของลูคนหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นคุณอะไรนะ จิ้งจอกนี่แหละ ชื่อว่าคุณอ่าฮาเวีย ซึ่งพวกเขาบอกว่าเออจะอาสาช่วยเราเอง ซึ่งเรื่องต่างๆที่ว่ามันดูจะน่าสงสัยมากอะไรประมาณนั้นจากคลิปก่อนนะ นั่นแหละ ก็เลยทำให้มาอยู่ตรงนี้อ่ะนะ จากคลิปก่อน ฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะขอต่อจากคลิปนั้นมาเลยนะ อธิบายแบบมั่วมากเลยขอโทษด้วย ในสุดก็ยืนขึ้นแล้วก็อะไรนะยืนอยู่ข้างๆรูแต่ว่าความเหนื่อยหน่ายก็ผลักดันฉันลงไป แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะต่อจากนี้ รูนั้นน่ะจ้องออกไปนอกหน้าต่าง ฉันคิดว่าเขานะก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน อืมจุดๆโห ทำไมเสียงเพลงมาดูซึ้งจัง ท่านนอนลงไปที่เตียงของรูแล้วก็จ้องมองไปที่ฝ้าเพดานอย่างอ้างว้าง ฉันหวังว่าตัวฉันน่ะจะแค่หายไป จุดๆเฮ้ ผมขอโทษนะ ผมรู้ คุณไม่ค่อยปลื้มหรอกนะ ที่จะได้มาเป็นผู้อ่านคนดูแลเด็กอย่างผมแบบนี้ ดูนะจุดๆไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ปกตินะพวกเราก็เจอปัญหาเล็กๆน้อยๆในการสืบสวนอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็มีหลายครั้งหลายคราวที่เราก็เจอปัญหาที่ใหญ่มากและใหญ่มากกว่านี้เมื่อสองสามเดือนก่อนนะ และนี่นะ ก็ไม่ใช่กรณีที่แตกต่างกันหรอกนะ ในขณะที่พวกเรานะก็ต่างมองหาเอกสารต่างๆ ไฟล์ ไฟล์นี่ไม่ใช่เอกสาร เอกสารหรอ หรือว่าหมายถึงบิลเหรอ ฉันนะไม่อยากให้เธอนะมาเจอมาเจออะไรบางสิ่งที่อันตรายแบบนี้นะ แต่ว่ามันก็มีความจริงหลายๆอย่างที่ฉันนะไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน หรือว่าตัวผมนะจะแซงว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นงั้นหรอ ให้ผมนะอยู่ที่ที่ห้องของผม แล้วก็ล็อกตัวเองไว้อยู่ที่ห้องน้ำ ถ้าเกิดว่าผมนะจุดๆเพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากครอบครัวเหล่านั้น แต่ว่าดีที่สุดแล้วแหละนะ ที่เธอนั้นได้อยู่กับพวกเราในเวลาแบบนี้ ผมรู้ แต่ว่าพวกคุณน่ะหมายถึงอะไรกันแน่หรอที่คุณพูดออกมาน่ะ อะไร ที่บอกว่าผมน่ะจะโอเคใช่ไหม ใช่ เพราะเราแน่ใจเลยว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเธอ ฉันมั่นใจเลยว่าจะพูดคุยกับฮาเวียร์หลังจากคืนนี้ว่าจะทำยังไงดีในวันต่อไป พอได้ยินสิ่งนั้นฉันก็รู้สึกเบาบางลง ฉันน่ะหลับตาลง เธอน่ะไม่มีอะไรต้องกังวลหรอกนะ ฉันน่ะเคยเป็นบอดี้การ์ดนะ แต่ว่าฉันก็เพิ่งจะต้องออกมาลาออกมาฉัน สายตาของฉันน่ะเบิกกว้างด้วยความหนักอึ้ง ฉันพยายามดิ้นรนที่จะใส่ใจตั้งใจฟังเสียงของเขา คำพูดของเขาน่ะบรรลายหายไปพร้อมกับความมึนมที่ดูจะสงบนิ่งในขณะที่ฉันน่ะหลับตาลง จุดๆจุดๆอืมเสียงอะไร มันไม่ดังไปหน่อยไหมสำหรับการนอนนะอุ๊ฟจุดๆจุดๆวันพรุ่งนี้พวกเราจะเดะเสียงใครเลยเนี่ย จุดๆจุดๆแน่นอนว่าไม่ ถ้าเกิดว่าเขาฉันสามารถทำได้นะนะจุดๆจุดๆอืมอะไรเนี่ยมันจะจุดๆไม่เขาพูดแล้วนะโอ้พระเจ้า มันสายเกินไปแล้วจุดมันมันมันมืด นี่ฉันอยู่ที่ไหนฉันวางมือไปรอบๆและรู้สึกเหมือนกับว่ามีผ้าปูอันเปราะบางมาประคบตัวฉันไว้ นี่ฉันเผลอหลับไปในห้องของลูงั้นเหรอ เอ่อ น่าจะเป็นเสียงของ Theodore นะ ดูจากคำพูด ฉันลุก อ่า ลุกขึ้นมานั่งบนเตียงอย่างช้าๆ ด้วยร่างกายที่ยังรู้สึกเหนื่อยหน่าย แต่สัญชาตญาณของฉันน่ะพยายามค้นหาว่ามือถือของฉันอยู่ไหน ตรวจดูอยู่หลายๆครั้ง จนนึกขึ้นได้ว่าฉันเพิ่งจะให้มันไปกับฮาเวียร์นี่นะ ฉันเลยตรงดิ่งไปที่ความสนใจไปที่ห้อง ดีสายตาไปเพื่อปรับปรุงกับแสงที่ริบหรี่ แต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยนะ รู้ เสียงของฉันน่ะมึมมัม แล้วก็อะไรนะ ไม่แน่ชัด แต่ไม่มีการตอบกลับ ด้วยความสงสัย ฉันเลยลุกมาจากที่เตียงและไปดูที่ห้องอาบน้ำ แต่ว่าเขาก็ไม่อยู่ที่นั่นด้วย แล้วเขาไปไหนกันล่ะ พอฉันกลับมาที่ห้องแล้วก็ตัดสินใจที่จะเปิดผ้าม่านออก ฉันไม่ได้เห็นอะไรมากหรอกนะ เพียงแค่สายฝนที่โรยรินมาบนหน้าต่าง พร้อมกับแสงไฟอันเยือกเย็นที่สว่างไสวออกมาจากเมืองรอบๆนั้นที่อยู่เบื้องล่าง นี่มันเวลาอะไรกันนะ พอฉันเปิดสวิตช์ไฟขึ้นมา เออไม่ใช่สิฉันเดินตรงดิ่งไปที่สวิตช์ไฟแล้วก็เปิดมันขึ้นมา เปิดเพื่อได้เห็นถึงห้องที่ไม่ดูคุ้นเคย แต่ก็นะ ก็เหมือนกับที่แรกที่ฉันมาถึงนั่นแหละ พอฉันตรงดิ่งไปที่รีโมทโทรทัศน์ที่อยู่บนโต๊ะนั้น ฉันเลยหยิบมันขึ้นมาและเปิดจอขนาดใหญ่เอาอธิบายขนาด จอขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าของเตียง ที่ทีวีนั้นน่ะสายเห็นถึงอะไรนะสกรีนที่แสดงถึงการตอบรับของโรงแรมแห่งนี้พร้อมกับบอกเวลาที่เขียนตรงมุมนั้นอ่าห้าทุ่มใช่ไหมห้าทุ่มสี่สิบห้างั้นเหรอนี่ฉันเผลอหลับไปนานขนาดนั้นเลยเหรอเพียงแค่ครู่หนึ่งฉันก็ได้ยินเสียงอะไรนะคลิกของเครื่องจักรตามมาด้วยเสียงอ่าประตูที่เปิดขึ้นมาฉันไม่ค่อยแน่ใจในทีแรกแต่ว่าฉันก็จำได้เลยว่ารูปร่างเหมือนรูปร่างร่างกายของพวกเขาเหล่านั้นน่ะมันแน่นอนเลยว่าต้องเป็นพวกเขาเหล่านั้นแน่นั่นน่ะคือลูก็รู้สิเฮ้เขาตรงดิ่งมาหาฉันมาที่ทีวีและพอมาถึงนั่นนะก็แอบอะไรนะฉันสามารถเห็นได้เลยว่าสีหน้าของเขานั้นดูตกใจในมือน่ะเขาถืออะไรนะถุงสีน้ำตาลแล้วเขาก็ยื่นมาให้ฉันอืมนานแค่ไหนแล้วล่ะที่เธอเพิ่งตื่นก็ไม่นานนักเท่าไหร่หรอกผมแค่เพิ่งจะตื่นมาและแค่อยากจะดูเวลาน่ะอ๋องั้นถ้าเธออยากหิวแล้วก็เขาวางถุงนั้นน่ะลงบนเคาน์เตอร์แล้วก็หยิบน้ำขึ้นมาข้างๆมันขอบคุณนะอืมไม่ต้องว่าอย่างนั้นหรอกเฮ้ยอย่ามา <laughs> service กันแบบนี้สิรูปร่างสุดยอดมากแต่ได้ทันใดนั้นเองเขาก็ถอดเสื้อของเขาออกเพื่อให้เห็นถึงรูปร่างได้อย่างแจ่มชัดฉันเลยไม่ได้คาดหวังต่อสิ่งนั้นเลยฉันรู้อยู่แล้วว่าเขาน่ะคนที่แบบว่าแน่นแต่ว่านี่มันเกินไปแล้วอือหือโอ้ยพระเจ้าฉันต้องการอาบน้ำนะนั่นแหละทำไมเธอถึงทิ้งแจ็คเก็ตของฉันไว้ที่นี่เขาพาเสื้อเปียกๆของเขานั้นตรงไปที่ห้องน้ำอ่านี่มือถือของเธอนะเป็นยังไงเธอแล้วฉันจะเอามาให้เธอเองเขาชี้มันไปที่กระเป๋าอะไรนะกล่องพลาสติกเล็กๆที่อยู่บนโต๊ะแห่งนั้นข้างๆแล็ปท็อปของเขาฉันมองไปที่ที่ที่เขาอะไรนะใส่รหัสอยู่ตรงหน้าตู้คอนเทนเนอร์นั้นมันเป็นกล่องนะพอมันเปิดขึ้นมาเขาก็ยื่นมือถือฉันกลับมาให้ฉัน เพราะเราหามาแล้วพวกเราอ่ะไม่สามารถหาอะไรเจอได้นอกจากแค่ข้อความเหล่านั้นนะ ใครกันล่ะนะ ที่ส่งข้อความให้เธอทั้งที่ เอ้ยใครที่ส่งข้อความให้เธอนะรู้วิธีที่จะซ่อนมันไว้ดีเลย เธอสามารถถามฮาเวียร์ได้นะวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าต้องการข้อมูลมากขึ้น เผื่อว่าเธอต้องการนะ เขา หยุดลงแล้วก็มองมาที่ฉันด้วยความระแวดระวัง พอพูดขึ้นมา ฉันก็อยากจะไปอะไรนะพวกเราน่ะจะไป ตรวจดู ที่ที่อยู่ที่นั่นนะวันพรุ่งนี้เช้าวันพรุ่งนี้แล้วก็ดูว่าพวกเราเราควรจะทำยังไงต่ออยู่ที่นั่น ทั้งฮาเวียร์และฉันน่ะตกลงกันว่า นั่นน่ะเป็นกับดักแน่นอนแต่ว่าดีที่สุดเลยแหละที่จะไปแต่เนิ่นๆพวกเราเราต้องการให้เธอมาด้วยกับพวกเรานะ พะผมเหรอ แต่ว่าผมไม่รู้ว่า ไฮ้ผ่อนคลายนะมันดีที่สุดที่เธอจะอยู่ในสายตาการดูแลของพวกเราเผื่อว่ามีอะไรแย่เกิดขึ้น เพราะเราน่ะไม่ได้วางแผนจะทำอะไรบ้าบอคอแตกนะ โอเค ก็เข้าใจอยู่หรอกว่ามัน make sense และอีกอย่างหนึ่ง เผื่อเธออาจจะรู้นะ อ่า ไซพลัสนะบทหมายถึงบริษัทอะไรสักอย่างนี่แหละ มีตารางที่จะขึ้นหลังเที่ยงของวันพรุ่งนี้ นั้นพวกเราก็ต้องมาที่ฮอลล์ประชุมนี้แห่งแห่งนี้ด้วยนะหลังจากครึ่งชั่วโมงก่อนที่ อะไรนะ ก่อนเวลาตารางเวลาอะไรประมาณนั้น ตารางเวลาแล้วทำไมต้องมาแต่เช้าตรู่ขนาดนั้นแหละ ผมน่ะสามารถอะไรนะ มีบัตรผ่านที่สามารถพาพวกเราเข้าไปได้นะ จุดจุดจุด อ่าไม่ใช่พวกเรานะต้องการเห็นว่าพวกเขานะติดตั้งอะไรไว้ประมาณนั้น มันหมายถึงว่าพวกเรานะต้องเข้าไปด้านหลังเวทีต่างหาก โอ้โอเค ดีเลย ทำให้ตัวเองนะรู้สึกสบายมากพอนะฉัน จุดๆก็มาป่าหายใจออกมาแล้วก็ส่ายหัว ลืมที่จะถามเลยสิ อืม เธอน่ะอยากจะกลับไปที่ห้องของเธอไหมคืนนี้ อาจจะแค่เป็นตัวอย่างเล็กน้อยนะ ฉันก็ไม่อยากจะให้เธอเสียใจมากแต่ว่าฉันแนะนำอย่างแรงเลยให้เธอน่ะหยุดพักอยู่ที่นี่นะคืนนี้ แล้วแต่เธอแล้วกันนะ มันแล้วแต่เธอแล้วกัน ฉันให้สัญญาด้วยความผ่อนคลายเออโล่งใจแล้วก็นบหัวตอบรับ ไม่ ฉันจะอยู่ที่นี่ <laughs> ไม่ใช่สิ ไม่อ่ะ ถือของคุณ ผมไม่รู้สึกจะปลอดภัยเลยนะเมื่ออยู่คนเดียวที่ห้องของผมน่ะ ก็ได้ เผื่อว่ามีอะไรที่เธอต้องการบ้างแหละจากที่ห้องของเธอนะ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ มีแค่แล็ปท็อปของผม แต่ว่านั่นน่ะ น่าจะโอเคแล้ว แต่อย่างน้อยๆ การที่อยู่ที่นี่ มันน่าจะมีอะไรง่ายกว่านะสำหรับคืนนี้ เออ แฟร์ดีแฮะ อาหารก็อยู่ตรงนั้นนะ ถ้าหากว่าเธอเธอหิว ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเธอน่ะชอบอะไรนะ ฉันมีแค่เบอร์เกอร์ หวังว่าเธอน่าจะชอบอาชีสเบอร์เกอร์นะ เดี๋ยวฉันจะกลับมา เขาตรงไปที่เตียงของเขา แล้วก็หยิบกระเป๋าที่อยู่บนเคาน์เตอร์ อ่ะ หืม มีบางอย่างผิดแปลกไปเหรอ อ่า ไม่อะ ผมขอโทษด้วยตั้งแต่ช่วงต้นนะ ที่ผมเผลอหลับไปบนเตียงของคุณ แหมเธอมีวันวานอันยาวนานเลยนะ นั่นน่ะพอเข้าใจได้ แต่สำหรับสิ่งนั้น พอพูดสิ่งนั้นเขาก็เดินตรงหลีกไปที่ห้องน้ำ เขาใช้เวลาอยู่ครู่หนึ่งจ้องมองผ่านไป อะไรนะที่เมือง พร้อมกับเบอร์เกอร์ที่ถือบนมือ เสียงน้ำที่ไหลรินลงมาจากการอาบน้ำของลูนั้นช่วยให้ฉันสงบจิตใจลงในขณะที่ฉันกิน หลังจากหลายนาทีผ่านไป ในสุดฉันก็ทานอาหารของเสร็จและตัดสินใจที่จะมานั่งบนโซฟาอันนุ่มๆที่อยู่ใกล้ๆกับหน้าต่าง ฟังความสนใจของฉันนะตรงดีว่าจะเออ คิดที่จะใส่ใจถึงว่าพรุ่งนี้ฉันจะทำยังไงอะไรประมาณนั้น พอฉันปิดตาลง พยายามที่ประติดประต่อความหมายต่างๆของการโดนโจมตีข้อความเหล่านั้นและรูปภาพเหล่านั้น และรางวัลนั่นมันคืออะไรกันนะ จุดๆๆเฮ้ ถ้าเธอเหนื่อยขนาดนั้นแล้วก็นะ เธอสามารถหลับบนเตียงได้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะหลับบนฟูกเอง อ่า หมายถึง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เบาะนั่งนะ เออ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god อ่า ทุกคนผมต้องขอเซ็นเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้โล่งโจ้งขนาดนั้นก็ตามเถอะ ก็แค่ภาษาแค่กางเกงตัวเดียวออกมานะประมาณนั้น แต่ว่าผมก็ต้องเซ็นไว้นั่นแหละ สุดยอดมาก อะ อะไรนะ ฉันไม่ได้คาดคิดว่าเขาน่าจะโป๊เปลือยขนาดนี้ หมายถึงว่าล่อนจ้อนขนาดนี้ ฉันคิดว่าเขาน่ะอย่างน้อยๆเขาจะใส่เสื้อผ้าอะไรสักอย่างนะตอนขณะที่ออกมาจากห้องน้ำ แต่ด้วยความรู้สึกที่ อ่า เขินอายแบบนั้นน่ะ ฉันเลยหันหน้าไปทางอื่น และนั่งอยู่นิ่งๆอยู่อย่างนั้น นี่เขาอยากจะนอนหลับในสภาพอย่างนี้จริงๆเหรอ ฉันคิดซะด้วยซ้ำเพียงแค่เขาวางแขนลงหนาก็จะสบายมากพอหรือเปล่านะถ้านอนแบบนี้ หรือ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่เพราะแค่รูปร่างของเขาเลยหรือเปล่า เออ คุณ อืม จะนอนในแบบนี้จริงๆเหรอ ผมหมายถึงว่า นอนหลับทั้งๆอย่างนี้เลยเหรอ ทำไมฉันถึงพูดมึมมำออกมาแล้วเนี่ย ใช่และใช่ มันรบกวนเธองั้นเหรอ งั้นฉันจะใส่เสื้อผ้าก็ได้นะถ้าหากว่าเธอต้องการ อ่านั่นโอเคแล้วนะ ผมแค่สงสัยนะ ฉันพูดตามมาด้วย ด้วยกรณีที่ดูมีความรับผิดชอบมากพอ ดูมีเหตุผลมากพอ คิดว่าคุณอาจจะหนาวนะ หนาวเหรอ ฉันเหรอ ไม่มีทางหรอก คนของฉันก็หนา แล้วก็แน่นด้วย ก็เหมือนกับที่เธอนั่นแหละ อ่า นั่นสินะ ฉันได้ยิน รูนั่นนะหยิบอะไรบางอย่างออกมาจากตู้เย็นเล็กๆ ในขณะที่ฉันไม่จ้องมองไป ฉันไม่ได้จ้องไปเลยอะไรประมาณนั้นจากตรงที่นั่งของฉัน แต่ในขณะเดียวกันฉันก็เลยตัดสินใจที่จะพูดขึ้นมาอีกครั้ง อืม อย่างที่บอกไป ผมนะครุ่นคิดมากเลยนะถึงวันพรุ่งนี้ มันก็พอๆกันกับตัวฉันนั่นแหละ มันไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกนะ ผมแค่พยายามที่จะเข้าใจว่าสิ่งทั้งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีความหมายยังไงกันแน่ แม้ทั้งเธอและฉันด้วยนั่นแหละเหมือนกัน นั่นน่ะน่าจะโอเคนะ จุดจุดจุด เธอรู้นี่ เธอก็รู้นะ เอ้ยไม่ใช่สิ เธอรู้หรือเปล่า ฉันเคยเป็นบริการดนะ ฉันพยายามนึกหลายๆสิ่งที่เขาเคยพูดตั้งแต่ช่วงต้น ใช่ นั่นแหละ อย่างน้อยตอนนี้ก็ด้วยอะไรประมาณนั้น ทำไมจะไม่ล่ะ เพราะว่าฉันทำงานได้ดีมากเลยนั่นแหละ ฉันหมายถึงว่า ฉัน อ่า แต่ว่าบางทีฉันก็อาจจะโดน อ่า ไล่ออกเพราะการทำงานที่ดูเกิน เกินไปอะไรประมาณนั้น หา ได้ยังไงล่ะ คุณทำอะไรลงไปล่ะ What are you doing? อ่า อาจจะใช่และอาจจะไม่นะ เพียงแค่โยนใครสักคนลงไปที่ถังขยะ <laughs> มันสู้ไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาเล็กน้อย พร้อมกับเสียงที่ดูน่าตลกขบขันยังไงอย่างนั้น และตรงจุดนั้นแหละ เธอน่าจะน่าจะโอเค ฉันให้คำสัญญา เขามองลงไปในที่ที่อาหารที่อ้างว้าง แล้วก็กลับมามองที่ฉัน อ่า ได้เวลาลุกขึ้นแล้วแหละ นั่นเป็นที่ของฉันนะ เธอน่ะน่าจะทำความสะอาดที่นั่น อะไรนะ ทำความสะอาดที่ที่ห้องอาบน้ำได้แล้ว อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เธอน่ะควรจะไปล้างเนื้อล้างตัวได้แล้วนะที่ห้องอาบน้ำประมาณนั้น เดี๋ยวฉันจะของีบหลับก่อนนะ เราจะมีวันพรุ่งนี้ที่ยาวนานเลยนะ ฝันดี Good night อ๋อ ก็ฝันดีกับคุณเหมือนกัน ในขณะที่ฉันไปที่กับลูเขาก็เดินตรง ดิ่งมา เอ้ยเขายื่นผ้าเช็ดตัวสะอาดๆบนมือเขามาให้ฉัน ถึงแม้ฉันจะไม่ค่อยอยากจะได้อาบน้ำก็ตามนะ แต่การตัดสินใจที่จะถอดเสื้อผ้าออกมาแล้วก็ อะไรนะ ทำให้ตัวเองสดชื่น ตัวผ้าเช็ดตัวอย่างนั้นอย่างนั้น หวังว่าเขาจะจะไม่รังเกียจนะ อืม ฉันวางเสื้อผ้าของฉัน ไปไว้ที่ห้องน้ำ <laughs> เหลือเป็นแค่กางเกงตัวเดียวของฉัน พอฉันเดินกลับออกมาที่ห้องสายตาของฉันนะก็พยายามปรับกับความมืดเหล่านั้น แต่ว่าฉันแค่เห็นไปแค่เงาลางๆของรู ที่นอนลงบนฟูก มันไม่ใช่ฟูกมันหมายถึงเตียงเอ้ยมันหมายถึงอะไรนะเขาเรียกว่า โซฟาที่เป็นมันเป็นโซฟาแบบยาวนะอะไรประมาณนั้นนะ ในขณะที่หลังเขานะหันหน้ามาหาฉันประมาณนั้นหันมา ตรงทางของฉัน แต่แน่นอนว่าเขาไม่เคลื่อนไหวอะไรนะนี่เขาน่าจะหลับไปจริงๆแล้วใช่ไหม เพราะฉันปิดไฟที่ห้องอาบน้ำ แล้วก็ตรงดิ่งของฉันมาที่เตียง เพราะถ้าต้องดิ่งเข้ามาให้เร็วสุดเท่าที่เป็นไปได้พยายามให้ดีที่สุดที่จะไม่ปลุกเขาตื่น อะ หารู้เหรอ เฮ้ย มีสิ่งสุดท้ายนะสิ่งหนึ่ง เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอน่ะเป็นคุณอาร์มสลีปทอล์กนี่ อะไรนะ ละเมอพูดงั้นเหรอ ลูนา ทำเสียงเสียงของลูนาสะท้อนดังไปทั่วห้องคำถามของเราน่ะจับใจความของฉันได้ ใช่ ผมเคยเป็นน้าตั้งแต่ช่วงที่ยังเด็กๆโอ้ไม่สิ ผมเพิ่งตามไปงั้นเหรอ ใช่ แน่นอนแหละ เออแล้วผมพูดอะไรไปล่ะ จุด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  รู้ อืมโอเค ฉันยังคงนอนอยู่เตียงด้วยความอึดอัด แล้วก็นึกคิด อะไรนะเอาผ้า ผ้าห่ม ที่บอบบางมารอบๆตัวฉันประมาณนั้น ฉันปิดตาลงและพยายามที่จะหลับ เอ๊ะวันที่สอง ครับ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ งั้นก็ จะขอจบคลิปไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับ ไว้มาต่อกันในคลิปหน้ากันนะครับ ต่อกัน อี พี หน้านะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดี